สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับ
ซีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ มาคุยกับ ควานมอสนะครับผม ควานมอสว่า ทำไม ดอกเหมยจึงได้จึง ไม่ได้อยู่กับควานมอสหรือว่า มีก็มีคน เอฟ ซี ก็อยาก อยากอยาก อยากรู้คำตอบครับผม ผมก็ ที่พูดไปไลฟ์สดครับ ก่อนที่ภูผาจะมากลับ จะกลับถึงบ้าน ผมก็บอกไปแล้วว่า นี่ก็มาเจอน้องมอสนะครับผมควานมอสก็จะถามควานมอสว่า เรื่องราวเป็นมายังไงไปยังไงทำไมดอกเหมยจึงได้กลับไปอยู่กับ ควานเดิมครับ สวัสดีครับควานมอสครับผม
สวัสดีครับครับผม
ครับผม ก็มาดอกเหมยเป็นยังไงครับเหตุการณ์ครับผม
ก็ เรื่องคือว่าครับ
ครับ
ทางครอบครัวเพิ่นก็เอารถมาแม่นบ่ครับ
ครับ
ก็เพิ่นก็พ่อพ่อก็เพิ่นก็ย้านนะครับเป็นคนขี้ย้านขับรถขับลาครับก็บ่
อืม ครับ ครอบครัว
น้องเพิ่นก็เป็น
ออกออกรถมากครับนี่ครอบครัวของคนมอดหรือว่าครอบครัวของดอกเหมยครับ
ครับ ครอบครัวของผมเองครับ
อ๋อครับนี่ครับ ครอบครัวของคนมอดเดี๋ยวเอารถหกล้อมาเลยนะครับเนาะ
ครับ
คือว่าก่อนเขาสิออกรถหกล้อมานี่เขา ได้เฮ็ดหยังหยังไว้บ่ครับ
จะได้อันสัญญานี่บ่ครับ
ครับ ครับของกระดอกเหมย
บ่ครับแต่อันเรื่องสัญญานี่พ่อกับแม่ผมเป็นคนบอกครับแต่ผมบ่ได้รู้
อ๋อเพราะคือว่าเฮามีหน้าที่เลี้ยงช้างเนาะ
ครับแต่เรื่องรถเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกผมได้ว่าเพิ่นออกรถมาว่าเพิ่นสิออกรถ
อ๋ออ๋อ
เพิ่นมาบอกผมนำว่าครับ
ครับ
เพิ่นออกมาเลยนะครับ
ครับวันนี้ ก็เลยได้มาจัก
ประมาณ เดือนน้อยๆ
เดือนน้อยๆ
ครับ
ครับ ก็มี จังได๋ล่ะครับ
แต่คือจะเห็นแหละครับดอกไม้เพิ่นก็
ครับ ดอกไม้
นิสัยเพิ่นก็โยกนะครับ
ครับอยู่
อันรถก็เรื่องสีนะยามเขาจังหวะโค้งจังซี่เพิ่นก็พ่อผมก็
รถ อ๋อ
เป็นคน ย้านนำครับครับกับแม่ผมเป็นคนขี้ย้านแรงครับ
ย่านครับ อ๋อครับ
เป็นคน ตกใจจังซี่นะครับยามเขาโค้ง
อ๋อนี่นะครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับผมฟังคนมอดนะครับเด้อครับน้องมอดครับเพิ่นก็ได้ บอกคำตอบให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้เข้าใจแล้วเด้อครับเด้อ
ครับ
<laughs> เพราะว่าสาเหตุเจอเกิดจากดอกเหมยโยกแห้ง
ครับ
โยกเล่นรถเนาะประมาณ
โยกแรงครับเดี๋ยวรถแรง
ครับ เล่นรถก็โยกแห้งก็ เลยเฮ็ดให้ พ่อกับแม่กับมอด คนมอดนี่ครับผม เกิดย่านเนาะคนมอดเนาะ
ครับผมอยาก
ย่าน
นำ
คือว่าย่านนำทางไงเนาะครับเนาะเพื่อเฮาเฮาบอกบ่ถือเลยเนาะคนมอดเนาะ
แม่นครับผมบ่ถือครับ
ครับ ครับ เออเฮาบอกบ่ถือครับเอาเพิ่นก็ย่านเพิ่นก็เลย
ตัดปัญหาตัวนี้ไปครับเพราะว่าเพิ่นก็เลย
ว่าง่ายๆ ครับ
บอกให้เจ้าของเพิ่นมาเอาครับ
อืมก็เลยได้บอก
ครับ
ให้เจ้าของเพิ่นมาเอาคืนเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาเคยเลี้ยงมาสิคนมอดคนมอดคิดนำนำบ่ครับ
คิดฮอดซุมื้อเลยครับ
ฮะ
<laughs>
นี่ครับเอฟซี
ผมเพิ่งได้ออกจากบ้านแล้วนี่ครับบอกตามตรงเลยครับ
นี่ครับควรมอดเพิ่งได้ออกจากบ้านครับวางผมมานี่ครับผม คือว่าคนลอยว่าเวนหลายมือครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหู้ มือมือนั่นนะครับผมมือมือมือที่ผมบอกให้ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดในฟังนี่แหละครับผมผมหูปั๊บผมโทรหาคนหมดเลยครับ เอบางคน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเขามาว่าดอกเหมยไปอยู่จังใด ไปกินจังใดไปทั่วอยู่ไส
ครับ
ผ่านมานี่ผมก็บอกอยู่ประจำว่าแถวอำนาจพุ่นละผมก็บ่ฮู้เนาะคนว่าเออ
ครับแถวอยู่แถวอำนาจดีครับแถวอุบลนะครับ
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ก็ คนมอดก็ คิดฮอดคือเก่า
ตอนนี้ครับ
คิดฮอดคือเก่าแต่เจ้าของเราก็โทรมาหาอยู่แม่นบ่แม่นบ่คนมอด
ครับ ตลอดครับบ่เคยขาดสายครับ
เออ ครับเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็
ว่าเพิ่นอยากให้ผมไปเลี้ยงแห้ง
เพิ่นก็อยากให้
เฮ็ดจั่งใดครับ
คนมอดไปเลี้ยงแห้งครับเพราะว่าเฮ็ดจังไดคือว่า ว่าง่ายๆเนาะคือว่า พ่อแม่คนมอดบ่ค่อยถนัดทางนี้นำ
ครับนี่ครับแต่ผมมัก
เนาะ ครับแต่ว่าคนมอดนี่ใจรักครับผมพี่น้องนี่พี่น้องไปรับจ้างเลี้ยงช้างนะครับผมผมสิบอกเลยครับผมนี่คนมอดครับ เพิ่นไปรับจ้างแถวพัทยาแม่นบ่คนมอด
มี ที่ไล่มาเนี่ยพัทยา
ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ไปหมดแล้วครับเชียงใหม่พัทยา
เชียงใหม่นี่ไปอยู่ไสครับ
เมืองกึด
เมืองเกิด
ครับอยู่แถว
อืม
เมืองกึดแม่น
เมืองเกิด
แถว
ครับ
ปางเมตามานมู
ครับแถว เมตามานนี่แหละครับ คนมอดเพิ่นก็
แรงมากบ่ว่างบ่หยังโแรงมากไปเบิ่งแต่สร้างครับ
ไปเมืองสร้างคนมอดนี่
<laughs> อยู่เมตามานครับมื้อครับ
ครับคนมอดนี่เป็นคนที่มักสร้างแห่งเลยพี่น้อง มักคักครับ แต่น้อยๆนี่หัดขี่ช้างเพิ่นก็เคยมีช้างเลยครับคนมอด แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็ ขายเนาะคนมอด
ครับ
เพิ่นได้ขายแต่ว่าแต่แต่ก่อนเป็นช้างมูลช้างมั่งเนาะ
ครับเป็น
ช้าง
เมื่อกี้แต่ก่อนซื้อเขาหุ้นกันกันกับ อันกุบุญนะครับ
อุ้มบุญ
พออูดไหม
เออพ่ออูด
ครับเขา
ครับนี่เป็นพี่น้องครับอุ้มบุญนะครับ
ครับ
ครับ เป็น พ่ออุ้มบุญน่ะเป็น เป็นน้าเนาะ
เป็นหน้าครับเป็นน้องแม่ครับ
เป็นน้า ครับเป็นน้องแม่ของคนมอดครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟ้าใส ได้รู้มาอีกเชือกนึงนี่บางเที่ยเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงได้เนาะคนมอด
ครับ
เนาะ อีนี่ครับเขาว่าคนมอดเพิ่นนี่หักหักสร้างครับผม หักสร้างครับ บัดนี้คนมอด สิไปจังไดครับบัดนี้ที่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงช้างแล้วเฮาสิไปจังไดต่อจังได
อ่า ก็มี มันผู้ใหญ่ทองคำเพิ่นใจดีอยู่ครับไอ้แจ็คไหมครับ
ครับ อ๋อไอ้แจ็ค
เพิ่นใจดีเพิ่น
โค้ชแจ็คบ่ครับ
ครับเพิ่นแจ็คเพิ่นนั่นนะครับ
ครับโค้ชแจ็ค
ผู้ใหญ่ทองคำนะเพิ่นว่าใจดีเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ผมไปนำ
เพิ่นก็ใจดีครับผม อื
เพิ่นก็หาคนไปนำอยู่ครับ
ม ครับ
ครับพอดีครับได้ไปนำกัน
ครับพอดีครับก็คนมอดก็สิได้ไปทัวร์นะเพิ่นเนาะครับเนาะคนมอดเนาะ เฮาก็ไปตามไปเล่นไปหัวเนาะ
ครับ
คนเฮามักสร้างแม่นบ่
แม่นครับ
ตื่นขึ้นมานี่เฮาบ่บ่เห็นช้างนี่เฮาอยู่บ่เป็นนะคนมอดแม่นบ่
ตั้งแต่เขาไปนี่ผมอยู่แต่เฮียนตลอดเลยผมบ่ไปไสจักเทื่อเลย
<laughs> บ่ไปใส่จักเที่ยครับคนมอดครับ
เคยเฮ็ดยามมื้อเช้าซุมื้อครับมันยามแลงก็เฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้
แม่นก็ คนมอดเพิ่นสิ บ่ง่ายครับผมเพิ่นเป็นคู่ฝึกดอกไม้เองครับนี่ เพราะว่าดอกไม้นี่ผมนี่แหละครับพาเขามาไปเอาครับผมมา มากันสองคนครับผมดอกไม้นี่บ่ฮู้ย่างนะครับผมพี่น้องเอ้ยหูแต่หูแต่นอนครับผม
ขึ้นนอนอย่างเดียวนอนอย่างเดียวครับ
<laughs> ครับ มาอยู่คนมอนี่คนมอกับปรับ กตินิสัยครับผมอย่าง ดีไปแล้วคนมอเนาะ
ดีครับ
อย่างดีอย่างเรียบร้อย หัดเก็บของเก็บยังสวัสดียังได้ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดแล้วครับ เดินส่งเสด็จก็ได้ครับ
เพราะว่าคนมอดนี่เพิ่นนี่ครับผมสิบอกให้ฟัง ตื่นขึ้นมานี่มักไปหาอัก อักอักสร้างครับไปหาอักอยู่ในสร้างพี่น้องเอ้ย ไปอักอยู่ในสร้างแต่เช้าแต่เช้าครับไปอยู่สร้างไปหัด หัดสร้างหัดเล่นหัดหยังกับหัดไปมือเล็กน้อยแม่นบ่คนมอด
แม่นครับ
อืมหัดไปมือเล็กน้อย
ประมาณตีห้านี่ผมออกไปแล้วครับ
ครับนี่ฮะ
หกโมงนี่ผมเจ็บแล้วครับแดดออกมาผมเจ็บแล้ว
เก็บ เก็บขยะกินหยังเรียบร้อยเนาะเก็บขยะให้ยาให้หยังกิน
ครับ
การอยู่การกินก็เรียบร้อย
ครับ
โอ้ขอท้าไว้คนมอดนี่ ครับนี่ครับ เป็น ให้หน้าครับผมเลยครับทุ่งไห้ทุ่งหน้าครับผม ครับพูนข้างหลังเพิ่นกับ ดาราเฮานั่นแหละครับผมนั่น พายภูผานั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิให้ควรมอดครับผมควรมอดควรมอดเพิ่นได้มา จับให้ครับผมมาขี่ให้ เฮาก็ต้องเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดครับตอนต่อไปครับ <laughs> สิไปได้บ่ครับผมก็ คิดว่าบ่ยากครับเพราะว่าภูผานี่เป็นสร้างที่นิสัยดี
ครับเชื่ออยู่ครับตัวนี้ใช้ดี
ครับ ภูผา คิดว่าบ่ยากเป็นสร้างที่นิสัยดี คือว่า ใจถึงปุ๊บเขาจับได้เลยครับภูผา เพราะว่าคนมอดนี่ผมมองใจเลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแต่ก่อนผมกับพาเพิ่นเนี่ยเลี้ยงสร้างน้อยๆไม่ว่าคนมอด
แม่นครับแต่น้อย
ขี่สร้างกินต่อเพียงเนาะครับเนาะ
แม่นครับแต่กี้นี่
ครับ
ตอนงานสมัยแต่กี้นี่ตอนปห้าปหกนี่ครับ นั่งเทิงคอช้างหมดมื้อก็ได้เลยครับ
ครับครับตอนมาหาหกนี่ครับ
ขี่ช้างกินหญ้านี่
กินข้าว กินข้าวกินทั้งข้อสร้างพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เดี๋ยวเขามาส่ง
แม่นครับ
บ่อยากลงจากสร้างยันไม่ได้ขี่สร้างครับผม
สมัยแต่กี้แม่นอีหลีครับตอนแต่กี้สมัยซุมื้อนี้ก็คือผูกไปแล้วก็เข้าไปเรียนเฮ็ดงานการอยู่เรือน
<laughs> ครับ โอ้ครับ ครับ เฮาก็สิไปสิไปได้ผ้าผ้าภูผาครับผมไปกินน้ำครับ แต่ว่าก็สิคลิปต่อไปนะครับผมพี่น้อง นี่ครับควันแหลมครับ โอ้ ควันแหลม เพิ่นก็ได้มาเอาไว้นํครับผม เอาไว้ในพายภูผาครับ ไว้ที่เฮาไปตัด ซอยกันมาแล้วครับผม เอาไปกินกัน ครับเอาก็แบ่งๆกันครับผมพี่น้อง เดี๋ยวก็สิ ไปหาผ้าพายภูผาไปหาพายบัวทองครับผมไปหาพี่บัวทองครับผมแต่ก็พี่สองเมือง แม่นบอกคนแหลม
ครับผม
ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝาก ไว้นำ อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ที่เขามาให้กำลังใจกับช่องพายภูผาพังบวีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมทุกคอมเมนต์ครับผม เพื่อคนอ้วนเฮ็ดคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับก็ คนบอกมีหยังฝากบอก เอฟ ซี บ่ครับผม มีหยังบ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมก้นมอสนะครับ
ครับคุณหมอเราก็บ่ค่อย
ฝาก ช่อง อันใต้ภูผาเลยนะครับ
ครับ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเออ
ครับคุณหมอมัน
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังใจคุณหมอนะครับเด้อครับผมเพิ่นก็
ขอบคุณหลายครับ
ผมว่าแต่ว่าเฮาก็ต้องสู้ๆนะคุณหมอเนาะ
สู้ต่อครับ
ครับสู้ๆครับผม นี่นะครับผมคำตอบของพังดอกเหมยครับคุณหมอครับที่ได้ฟังออกจากคำเพิ่นครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพายภูผาพังบวีนั่นด้วยครับสวัสดีครับ